วันนี้จะมาถ่ายให้ดูนะครับ กับแบตเตอรี่อเมรอนลูกนี้นะครับ ตอนที่คัดมาเนี่ยมี 500 ฝา CCA นะครับ ผมนำมาชาร์จแล้วนะครับ เพื่อดูปฏิกิริยานะครับ ก็ มีช่องนี้นะครับ ช่องที่ 3 จากขั้วลบนะครับ จะมีปฏิกิริยาน้อยกว่าเขานะครับ แต่ว่ามีนะครับ เห็นไหมฮะ ซึ่งแบตลูกนี้ผมชาร์จด้วยแอมป์ต่ำนะครับ ประมาณ 3-4 แอมป์มาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ประมาณ 3 ทุ่มนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้ก็เกือบ 6 โมงเช้าแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นปกตินะครับ ก็สรุปว่ามันยังไม่เป็นปกตินะครับ ถ้าวัดจากค่า CCA แล้วค่าโวลต์แล้วขายได้เลยนะครับ แต่ เราเป็นคนทำแบตเรารู้อยู่แก่ใจนะครับ ว่ามีช่องหนึ่งนะครับ มีช่องหนึ่งที่ ปฏิกิริยาไม่เท่าเขานะครับ ซึ่ง การทำแบตเตอรี่มือสองของผมเนี่ยในการขายออกไปเนี่ย จะเน้นมากนะครับ จะเน้นมาก จะเน้นฝ่าค่า CCA อีกนะครับ ถ้าแบต 500 ฝา CCA แต่ถ้าช่องไม่เท่าเขาเนี่ย ผมจะไม่ขายออกไปนะครับ นอกจากจะแก้ให้หายแล้วนะครับ แต่ถ้าแบตเตอรี่ที่ ช่องปกติเลยนะครับมีปฏิกิริยาปกติเท่าเขาเลยนะครับ แต่มีแค่ประมาณ 450 CCA เนี่ย ไม่ต้องถึง 500 นะครับ ผมขายนะครับ ก็เพราะฉะนั้นนะครับ ผมจะสรุปให้ฟังเลยนะครับสำหรับผมนะครับที่ขายแบตเตอรี่มือสองมานานเนี่ยนะครับ ผมจะเน้นเรื่องปฏิกิริยาช่องนะครับ แล้วก็ ไม่ใช้แอมป์สูงนะครับ จะใช้แอมป์อยู่ประมาณ 3 แอมป์นะครับ เพราะถ้าใช้แอมป์สูงจะดูไม่รู้เรื่องนะครับ ถ้าใช้ 8 แอมป์ 10 แอมป์จะดูไม่รู้เรื่องนะครับ ในการสังเกตดูนะครับ ปฏิกิริยาของแต่ละช่องเนี่ย เราจะใช้แอมป์ต่ำๆนะครับ ถึงจะดูรู้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนแบตลูกนี้นะครับ ในวิธีการทำต่อไปนะครับ ผมก็จะทำการยิงเซลล์นะครับ การยิงเซลล์ ยิงเซลล์นี่คือการชาร์จช่องเดียวนะครับ เพื่อกระตุ้น ให้มันกลับมานะครับ ถ้าไม่กลับก็คือไม่กลับนะครับ การยิงเซลล์ไม่ใช่ว่าจะทำแล้วขายได้ทุกลูกนะครับทำแล้วจะสำเร็จทุกลูกนะครับ แต่การยิงเซลล์นะครับ ก็ผมคิดว่าส่วนตัวนะครับ ไม่ได้เป็นการทำให้กรดในช่องเพี้ยนแต่อย่างใดนะครับ แค่การชาร์จ กระตุ้นช่องเดียวให้ปฏิกิริยากลับมานะครับ แต่ก่อนนี้ผมเคยใช้กรดเข้มล่อกระแสไฟนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ผมคิดว่า อะไรก็แล้วแต่นะครับในการที่เราปรุงแต่งกฎนะครับ ช่องเดียวนะครับก็จะทำให้กฎในช่องนั้นเพี้ยนนะครับ ก็วิธีการแก้ช่องตันหรือช่องที่มีปฏิกิริยาไม่เท่าเขาเนี่ยในการใช้กฎร่วมด้วยเข้าช่วยเนี่ย ก็ใช้ได้นะครับผมก็ทำขาย มาเยอะนะครับช่วงเวลา 5-6 ปี 7 ปีที่ผมทำแบตมาทำแบตขายมานะครับแต่ว่า มันมีส่วนมากส่วนหนึ่งเลยนะครับที่ว่าย้อนกลับมานะครับย้อนกลับมาก็คือไม่ผ่านนะครับไม่ผ่านการรับประกันนะครับไม่เหมือนการยิงเซลล์นะครับถ้าผ่านผ่านเลยนะครับตามกรรมวิธีของผมนะครับ ถ้าไม่ผ่านก็มีนะครับแต่ก็จะส่วนน้อยฝ่าการ ใช้กฎเข้มนะครับ ก็ ลูกนี้ผมจะทำการยิงเซลล์นะครับ การยิงเซลล์ของผมเนี่ยก็คือ การที่เราชาร์จช่องเดียวจนมีปฏิกิริยาดีแล้วแล้วกลับมาชาร์จรวมนะครับ เมื่อกลับมาชาร์จรวมแล้วถ้าปฏิกิริยาเท่าช่องอื่นเนี่ยก็จะชาร์จ รวมไปอีกจะชาร์จไปอีกนานนะครับประมาณ 6-7 ชั่วโมงเลยนะครับเพื่อให้ปฏิกิริยามันเสถียรก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเคล็ดลับของผมในการยิงเซลล์ไม่มีอะไรนะครับคือการชาร์จนานๆนะครับ เมื่อยิงเซลล์แล้วจนปฏิกิริยาเป็นปกติแล้วผมจะชาร์จรวมนานๆนะครับ 7-8 ชั่วโมงขึ้นไปเลยนะครับจะใช้ประมาณ1แอมป์2แอมป์นะครับชาร์จรวมเลยนั่นแหละคือเคล็ดลับของผมนะครับ บางคน ยิงเซลล์แล้วจนมีปฏิกิริยาเท่าเขาแล้วชาร์จรวมก็มีปฏิกิริยาเท่ากันแล้วใช้ได้เลยไม่ใช่นะครับเราจะต้องชาร์จรวมนานๆนะครับหลังจากการยิงเซลล์แล้วนะครับก็เอามาฝากนะครับส่วนวันนี้นะครับที่ใช้ของเครื่องค่ายพี่พิพรนะครับรุ่นนี้เป็นปรับโวลต์อิสระนะครับ ก็จะทำการยิงเซลล์นะครับ เพราะว่าเครื่องของพี่พิพรเนี่ยเขา มีวิธีการทำที่ บอกไม่ได้นะครับไม่เหมือนใครแต่เขาบอกผมมาแหละนะครับก็คือว่าเขาจะให้ผมยิงเซลล์บ่อยๆเขาอยากจะรู้ว่าVR ของเขาเนี่ยจะทนไหมนะครับจะทนไหมนะครับก็ วันนี้ก็เลย จะมีการยิงเซลล์เกิดขึ้นก็เลยเอามาเข้าเครื่องของค่ายพี่พิพรนะครับ ย้ำนะครับว่า รุ่นอื่นนะครับ Auto Detect Volt นะครับ ไม่ใช่ว่ายิงเซลล์ไม่ได้หรือทำแบตไม่ได้นะครับ ทำได้เหมือนกันนะครับทำได้ทุกรุ่นนะครับ เพราะว่าผมใช้มาทุกรุ่นแล้วนะครับของทั้งสองค่ายไม่ว่าจะเป็นค่ายของพงศักดิ์และพี่พิพรนะครับผมทำแบตมาแต่รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ออกมาใหม่นะครับเป็นปรับโวลต์อิสระปรับโวลต์อิสระเนี่ยจะได้เปรียบเขาแค่ตรงเดียวเลยคือการชาร์จแบตเตอรี่นะครับสามารถ limit โวลต์ได้นะครับ limit โวลต์ วนได้ซึ่งเราไม่ต้องคอยมา ปรับตั้งบ่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็จะใช้เครื่องนี้ยิงเซลล์นะครับ เพื่อจะทดสอบดูว่าVR ของรุ่นนี้จะเป็นยังไงนะครับ ก็ยิงมา2เที่ยว3เที่ยวแล้วล่ะ รอบนี้น่าจะเป็นเที่ยวที่4แล้วล่ะนะครับ ก็อยู่กับผมได้ใช้งานแน่นอนนะครับ ได้ใช้งานแน่นอน ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวจะมายิงเซลล์นะครับ มาต่อกันนะครับกับแบตลูกนี้นะครับตอนนี้ผมก็ได้ยิงแท่งเหล็กลงไปแล้วนะครับเราจะชาร์จช่องนี้นะครับ เราจะชาร์จช่องเดียวคือช่องนี้นะครับ เราก็ต้องไล่คานให้เป็นนะครับ ในการยิงเซลล์ซึ่งในคลิปเก่าๆเนี่ยผมทำไม่หมดแล้วจริงๆ ตอนนี้ที่ผมไม่ค่อยได้ทำคลิปออกไปเนี่ย ว่าการทำแบตทำยังไงนะเพราะว่าผมทำมาเป็นร้อยๆ200คลิปแล้วนะครับ ถ้าสมาชิกใหม่ก็ พิมพ์ชื่อผมแล้วเข้าไปดูได้นะครับ ในกลุ่มฟื้นฟูนะครับ ผมทำไว้เยอะแยะมากมาย ทั้งในช่องทาง YouTube ก็มีนะครับ ก็การยิงเซลล์นะครับ ถ้าเราจะยิงช่องนี้นะครับ ก็คือเราก็ต้องไล่คานมาเลยนะครับ ไล่คานจากนี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นสันคานนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแผ่นธาตุมันจะต่อกันมาแบบฐานที่อนุกรมกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสันคานครับ อันนี้จะเป็นแผ่นธาตุนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสันคาน2ช่องนี้นะครับ มันจะตัดกัน คานจะต่อกันนะครับ การจะต่อกัน ก็จะวิ่งมานี่นะครับ ตรงนี้คือช่องเจ้าปัญหานะครับ สันคานช่องนี้กับช่องนี้จะตรงกันนะฮะ จะถึงกันนะครับ ก็จะยิงช่องนี้เลยนะครับ เห็นไหม ก็จะตะแคงทะแยงเข้าไปหาคานเห็นไหมฮะ ส่วน ฝั่งนี้ก็มานี่เลยนะครับ ทีนี้มันก็จะวิ่งเข้านี่แล้วนะครับมานี่แล้วนะครับ ก็จะมาอยู่ช่องนี้นะครับ เห็นไหมฮะ สันคานช่องนี้กับช่องนี้ คานนะไม่ใช่สันคานอาจจะถึงกันนะครับ ก็จะต่อกันก็เราจะมายิงช่องนี้ เราจะไม่ยิงช่องตันนะครับ เพราะว่ามันจะทำงานยากขึ้นนะครับ ในสมัยที่ผมเข้ามาใหม่ๆ ในการยิงเซลล์ยังยิงช่องที่ มีปัญหาอยู่นะครับ ก็คือจะใช้เหล็ก2อันแทงเข้าไปในช่องเดียวกันนะครับ ก็ เป็นการทำที่ไม่ได้ผิดหรอกแต่ว่ามันมีวิธีการทำน่าจะมาจาก อาจารย์วิเชียรนะครับ อาจารย์วิเชียรชัยทิพย์นะครับ ที่เคย ชี้แนะว่าเราตอกช่องข้างๆนะครับ แล้วก็ลดน้ำลงนะครับช่วงใหม่ๆเนี่ยเรายัง ไม่ดูดน้ำกรดออกนะครับ แล้วก็ยิงเหล็กลงไปเลย ซึ่งจะมีการกัดกร่อน เร็วมากนะครับ ก็อาจารย์ชัยทิพย์ วิเชียรชัยทิพย์เนี่ยก็บอกว่าให้ดูดน้ำกรดออกให้ต่ำกว่าคานนะครับ ซึ่ง สองช่องนี้ผมก็ดูดเก็บไว้แล้วนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วผมจะใส่กลับไปที่เดิมนะครับ ก็ มาต่อกันนะครับ ส่วน รุ่นนี้นะครับเขาจะมีฟังก์ชันยิงเซลล์นะครับ ซึ่งจะมี ถ้าเราปรับลงเนี่ยจะเป็น 1.6 โวลต์ถึง 6.7 โวลต์นะครับ เราก็ปรับลงนะครับ เราก็ปรับลง ก่อนที่จะปรับลงเนี่ยเราจะต้องปิดสวิตช์VR ตัดหน้าเครื่องก่อนนะครับเราปรับลงปั๊บ ทีนี้พอเราเปิดนะ มันจะอยู่แค่ประมาณ2 โวลต์1โวลต์เนี่ยเห็นไหม มันจะอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาปิดหน้าเครื่องก่อนเลย แล้วเราจะมายิงกันเลยนะครับ ทำกันเลยนะครับ ฝั่งนี้นะครับเป็นฝั่งขั้วบวกนะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งขั้วบวกนะครับเราเอาบวกเลย เอาบวกหนีบเลยนะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งขั้วลบนะครับ เอาขั้วลบหนีบเลยนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับ ต่อมามาเปิดหน้าเครื่องเลย อันนี้จะเป็นโวลต์ของช่องแบตเตอรี่นะครับเปิดเลยนะครับ เปิดเลยทีนี้เราเร่งเลย ในการยิงเซลล์เนี่ยนะครับ ผมไม่สนใจโวลต์นะครับ ผมจะเร่งไปเรื่อยๆนะครับ ถึงแม้จะเป็นการปรับโวลต์อิสระก็ แล้วแต่นะครับ ผมจะเร่งไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะใช้อยู่ประมาณสัก เหมือนกับชาร์จธรรมดาเลยใช้ประมาณ 5 แอมป์ยาวๆนะครับ ก็จะหมุนเยอะหน่อยนะครับ เพราะเป็น VR ทดรอบนะครับ ก็จะหมุน ก็จะปรับนิ่มหน่อย เพราะว่ามันเป็น VR ทดรอบนะครับก็จะยิงอยู่ประมาณนี้นะครับโวลต์ไม่สนใจเลยนะครับ ผมจะดูแอมป์เอานะครับ ผมจะดูแอมป์ ในการยิงเซลล์ ผมไม่สนใจโวลต์นะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 5 แอมป์นะครับ 5 แอมป์นี่ก็จะชาร์จไปเรื่อยๆเลยจนฝ่า เรารู้สึกได้ว่าช่องจะมีปฏิกิริยานะครับ เท่าเขานะครับ ตอนนี้ น้ำก็เริ่มมีปฏิกิริยาแล้ว ในกล้องเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เห็นนะ เห็นไหมครับ เริ่มยุบยิบแล้วนะครับ ก็คือการยิงเซลล์เนี่ยคือการชาร์จช่องเดียวนะครับ มีบางค่ายนะครับ มีบางค่ายบางสำนักนะครับ บอกว่าการยิงเซลล์ทำให้แบตพัง แต่ผมว่ามันไม่พังนะครับ มันขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะแก้หายหรือไม่หายมากกว่านะครับ วิธีการทำวิธีการแก้นะครับ แล้วก็ วิธีการ test หลังจากยิงเซลล์แล้วว่าใช้ได้ไหม ผมได้เคยบอกได้เคยทำไปให้ดูในคลิปเก่าๆแล้วนะครับ ก็จะบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เรายิงเซลล์เสร็จแล้วชาร์จรวมเสร็จแล้วนะครับ วิธีการเช็คนะครับ คือเราทิ้งไว้ให้เย็นเป็นปกติเลยอุณหภูมิห้องเลยนะครับ แล้วกลับมาชาร์จด้วยประมาณ 3 แอมป์ 4 แอมป์นะครับ เริ่มเราไม่เอา 6 แอมป์ 7 แอมป์ 8 แอมป์นะครับ ชาร์จด้วย 1 แอมป์ 2 แอมป์ 3 แอมป์นะครับ แล้วเราดูว่า ช่องเจ้าปัญหาเนี่ยมีปฏิกิริยาขึ้นพร้อมกับช่องอื่นหรือเปล่านะครับ พร้อมๆกันนะไม่ใช่ว่า ช่องอื่นมีปฏิกิริยาแล้ว ช่องนี้อีก 15 นาทีหรือ 20 นาทีค่อยมีปฏิกิริยานะครับ หรือ อีก อันนึงคือ ปฏิกิริยาความรุนแรงในช่องนี้นะครับ ในช่องที่มีปัญหาเนี่ยเท่าช่องอื่นหรือเปล่า เราจะดูอย่างนี้ ถ้าทุกอย่างเท่ากันนะฮะหรือว่าพอๆกันนะครับ ขายได้เลยนะครับ ยังไงแบตเตอรี่มือสองเรามีประกันอยู่แล้ว อย่างของผม ประกัน 2 เดือนถึง 3 เดือนนะครับ ก็ ถ้ามีปัญหาก็เคลมให้ลูกค้าไป ไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรนะครับ แต่ผม ขายมาเยอะแล้วนะครับ กับแบตเตอรี่ยิงเซลล์นะครับ แบตเตอรี่ยิงเซลล์ต้อง 500 CCA ขึ้นไปนะครับ ผมถึงจะยิงเซลล์นะครับ ถ้า 200-300 CCA ไม่ยิงนะครับ เสียเวลานะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะจบคลิปนะครับ ผมจะไม่ทำให้ดูนะครับ เพราะว่า หลักการของผมก็บอกไปหมดแล้วนะครับ คือจะยิงไปเรื่อยๆนะครับ ยิงไปจนฝ่าเราจะแน่ใจว่าช่องเนี้ยมันเป็นปกติแล้ว แล้วเราถึงจะมาชาร์จรวมนะครับ ย้ำนะครับ เราต้องชาร์จรวมนานๆนะครับ ชาร์จรวมนานๆ 6 ชั่วโมง 7 ชั่วโมง 8 ชั่วโมงชาร์จไปเลยนะครับ เมื่อชาร์จรวมแล้วเนี่ยใช้กระแสประมาณ 2 แอมป์ 3 แอมป์หรือ 1 แอมป์ 2 แอมป์พอ เอาแค่พอมันมีปฏิกิริยาเร่งขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้า 1 แอมป์มันมีปฏิกิริยาเราใช้ 1 แอมป์เลยนะครับ เพราะว่าในการ overcharge เนี่ยมันก็จะเป็นการทำลายแผ่นธาตุไปในตัวนะครับ แล้วการฟื้นฟูแบตเตอรี่ก็เหมือนกันนะครับ ถ้า overcharge ไม่ได้ ฟื้นฟูแบตไม่ได้นะครับ เพราะเราจะต้อง ทำโวลต์ ในการชาร์จเนี่ยให้มันชนะแบตเตอรี่นะครับ ถ้าโวลต์เครื่องชาร์จไม่สูงกว่าแบตเตอรี่ เราจะไม่สามารถพาแอมป์เข้าไปกระตุ้นแบตได้นะครับ ก็คือ ในการฟื้นฟูแบตเตอรี่เนี่ยก็จะเป็นการฟื้นฟู และการทำลายแผ่นธาตุไปในตัวด้วยนะครับ ถ้าจบงานเร็วได้จบเลยนะครับ ไม่ต้องไปแค่นเยอะนะครับ อย่างบางคน ได้มา450 CCA และทำมาแล้ว1คืนเกือบ1วันนะครับ ก็จะแค่นอีกจนแผ่นธาตุพังนะครับ ในการฟื้นฟูแบตเตอรี่ขายนะครับ ถ้า ได้เท่าไหนเอาเท่านั้นเลยนะครับ ไม่ต้องแค่นนะเพราะการฟื้นฟูแบตเตอรี่เป็นการทำลายแผ่นธาตุไปในตัวพร้อมๆกันด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ ฝาก ตู้เชื่อมนะครับของค่ายพี่พรนะครับเป็นรุ่นปรับโวลต์อิสระนะครับ ส่วนรุ่นอื่นก็ยังทำงานอยู่นะครับ เดี๋ยวหมากวนนะครับ หมาปวดท้องจะให้พาไปเข้าห้องน้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรุ่น Auto Detect Volt ทั้งหมดนะครับ ก็ฟื้นฟูแบตได้เช่นกัน นี่ผมก็ฟื้นฟูแบตอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องจีนนะครับ เครื่องจีนก็ฟื้นฟูแบตอยู่เหมือนกันครับ ถ้าเรามีความรู้แล้วนะครับ เครื่องไหนเราก็ใช้ได้นะครับ ขึ้นอยู่ที่ว่า เครื่องไหนมันใช้ง่ายกว่ากันทนกว่ากันมากกว่านะครับ ส่วนเครื่องของค่ายพงศักดิ์นะครับ ผมกำลังทำแบตAGM อยู่นะครับ แบต AGM ลูกนี้ ลูกค้าที่เป็นเจ้าของอู่ซ่อมรถ อู่ทำสีรถใหญ่นะครับ ขนาด กิจการเขาใหญ่เลยนะครับ คือว่า ลูกค้าขับมานะครับ แล้วก็มาจอดทำสีนานไปหน่อยนะครับ ก็แบตสตาร์ทไม่ติดนะครับ ลูกค้าไม่ยอมนะครับ เจ้าของก็เลยขอให้ช่วยทำให้มันสตาร์ทติดหน่อยนะครับ เปิดดูแล้วแผ่นธาตุไม่สวยนะครับ แผ่นธาตุไม่สวยเลยนะครับ แต่ว่า ก็ไม่ถึงขนาดปิ้นขึ้นมานะครับ เดี๋ยวนะไฟฉายแรงไปหน่อยนะก็จะประมาณนี้นะครับ จะประมาณนี้ ก็ทำมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะ ตอนนี้เพิ่งได้ 350 CCA นะครับ แต่ดึงโหลดผ่านแล้วล่ะ เดี๋ยวจะทำให้ประมาณ 400 ฝา CCA แล้ว จบงานนะครับ เพราะแบต ลูกนี้ทำยังไงก็ไม่สวยนะครับ ก็อยากจะบอกว่า อันนี้ก็เป็นจิ๋วแจ๋วนะครับ ของค่ายพงศักดิ์ที่ผมได้มาสวยนะครับ แล้วก็เป็นแบรนด์ของแคนโต้นะครับ ก็จะมีสลับความถี่มี การปรับโวลต์ ปรับความถี่นะครับ 7.5K กับ 1K นะครับ แล้วก็เป็นความถี่ standby นะครับ มีแอมป์กระตุกมีพันยกนะครับ แล้วก็มีสลับความถี่นะ มีครบเลยรุ่นนี้มี off on หน้าเครื่องนะครับ ก็ทำงานได้ดีนะครับทำงานได้ดีทำเงินให้ผมมาเยอะแล้วนะครับ พร้อมทั้ง ผมทำงานได้หมดเลย ผมเอามาหาเงินได้หมดเลยดีกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนนะครับ ถ้าส่งมาให้ผมใช้นี่ หรือให้ผมซื้อในราคาถูกนี่ผมใช้งานได้หมดนะครับ เอามาทำเงินได้หมดนะครับ อยู่ที่ความรู้ของเรานะครับ แต่ สมาชิกใหม่ๆนะครับที่อยากจะได้นะครับ ก็ ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ ก็ไม่ต้องเอาฟังก์ชันเยอะนะครับ เอาแค่โวลต์แอมป์นะครับโวลต์แอมป์แล้วก็แอมป์กระตุกพอนะครับ แอมป์กระตุกพอ แค่นั้นพอนะครับโวลต์แอมป์แล้วก็แอมป์กระตุกพอ ผมว่าทำแบตได้แล้วล่ะนะครับ แอมป์กระตุกนะครับ มีแค่แอมป์กระตุก เพราะแอมป์กระตุกเนี่ยเราจะเอาไว้ทำในกรณีแบตตันนะครับ ต้องมีนะครับ ต้องมีนะครับ ถ้าเราเอาฟังก์ชันตู้เชื่อมน้อยๆ ตู้เชื่อมโมน้อยๆ ก็ราคาก็จะถูกลงไปนะครับ ก็หาแบรนด์ที่ว่ามัน ทนทนหน่อยอย่างเคนโต้นี่เชื่อถือได้นะครับแบรนด์นี้เชื่อถือได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ขอจบงานนะครับ ประมาณนี้ โซนนี้ก็จะเป็นโซนตู้เชื่อมนะครับ จริงๆนะทำมากกว่านี้นะครับสามลูกนี้เสร็จแล้วนะครับ สามลูกนี้เสร็จแล้วนะครับก็จะใช้เครื่องจีนฟ็อกเซอร์อะไรผมทำหมดนะครับ กระจายรกหน่อยนะครับ ประมาณนี้ เสร็จไปแล้วนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ